สวัสดีค่ะ <laughs> กินออมเด้อมื้อนี้เด้อแม่มานโอ้ย ออมไก่ใส่ วุ้นเส้น กระชายใบมะกรูดตำตำมา ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยแม่มานก็สิออกลูก เกลียดแสนเกลียด พี่นี้ไม่ว่าอะไร ส่วนลูกที่อยู่ในไส้เจ้ากลับทำร้ายมันได้แจ่มจันทร์ ข้าลงน้ำชีโอ้น้องพี่ทำได้ไง กัน ทำไมเธอไม่ฆ่าฉัน ลูกอยู่ในครรภ์จะรู้เรื่องหรือ เฮ็ดกับข้าวไปนำ ฝนมันสิตกม่วนๆไปนำ ห้ามเครียดเด้อผู้ใดเครียด หีมันสิลงหัว <laughs> ถ้าเครียดแล้วหีลงหัวเด้ ห้ามเครียด เครียดแล้วหีลงหัว วิใส่ปลาแดก ปลาแดกแม่ยายนี้นี่สูตรส้มตำผู้ใดอยากได้ปลาแดกนี่ ฉลาก ฉลากมันอันใส่อันเก่าเด้อค่ะแต่ปลาแต่ปลาแดกอันใหม่ คนคนคน โอ้ยมาคือเห็นว่าทานนี่เนาะ คือซุ้มสิไปเล่นไพ่แท้คือเห็นเจ้าของดอกว่า คือเห็นเจ้าของ นี่แหละ อยู่บ้านเนาะอยู่บ้าน ผู้บ่าวฝรั่งส่งเงินให้ใช้ หมู่มาชวนไปเล่นไพ่รุ่นนี้ก็มี <laughs> เมียตำรวจชวนไปเล่นไพ่ อ่าบ่ทันโดนยามมื้อเช้าก็มาแล้วมาเคาะจุมจุมจุมมึงป้าป้าไปเล่นไพ่นำกันไปเล่นไพ่ไพ่ไพ่ดัมมี่ ไปตีไพ่ดัมมี่โอ้เฮาก็อยู่ตูบต่อเราดิฉันก็อยู่ตูบต่อเรา ตูบต่อเรานอนนำกัน พี่น้องหลานอีจอยบักกุกบักตุตะ เออบักน้องกุลยายบัวอีแม่อยู่ตูบต่อเรา เขามาเคาะ ไปเล่นไพ่ รุ่นกำลังจะออกลูกก็มีไปเล่นไพ่ <laughs> รุ่นผู้สาวซ้ำน้อยก็มีย่างไปเล่นไพ่นำกันเป็นหมู่กันอีอุ้มลูกก็ไปอยากเล่นไพ่อยากเล่นดัมมี่ <laughs> เออทุเรียนเฮีย เมียตำรวจก็มามาดิมาที่นี่เออเมียตำรวจน่ะลาย เล่นไพ่อะโอ้ <laughs> เมียฝรั่ง มาที่นี่ เมียฝรั่งมาจากสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ ทุเรียน อยู่ซื่อๆ มื้อนี้แม่มานสิกินบักทุเรียนได้บ่น้อเนาะ เลี้ยงควายอยู่ปานใดก็ไปแล่นเอากันมาเล่นไพ่ดัมมี่ บ่จังซั่นมันขาดขา <laughs> เล่นไพ่ดัมมี่เนี่ยมันต้องสี่เด้มันต้องมีมันต้องสี่พอดี ถ้ามันไม่สี่นี่มันไม่ครบขานะคะ <laughs> มันขาดขาขาดขานี่ขาบ่สูขาพุ่นโอ้ย ว้ายมันไป มันไปเสียหญ้าอยู่มันไปเอาควายเขา มันไปเอาควายอัน ลงนาให้แม่ให้พ่อมันอยู่จะฝ่าไปเอิ้นมันหลายเดี๋ยวมันก็มาดอก ซุมเล่นไพ่ดัมมี่มัน หัวมันสิซุมกันเด้ ยามมื้อคืน กินข้าวเรียบร้อยแล้วมันก็สิคิดคิดว่ามื้ออื่นเช้า หมู่สิมาเอิ้นบ่ เตรียมท่าสิไปเล่นไพ่ดัมมี่ตีไพ่ดัมมี่ <laughs> ยายน้อยยายน้อยยายน้อยยายเฒ่า <laughs> ยายน้อยยายเฒ่า ยายลุง <laughs> ไอ้แดง <laughs> เมียลูกพยาบาล อ้าตีไพ่จวดจัดจวดจัดเลย คนธรรมดากับพ่อว่าอยู่ได้พี่น้องอันอันคนมีลูกนี่นะ <laughs> อันคนมีลูกฟ้าวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ดแนวอยู่แนวกินได้มีลูกหกเจ็ดเดือนก็อยากไปเล่นไพ่ดัมมี่นำเขาได้มาเอิ้นกูเนี่ยสูมาเอิ้นกูเนี่ย <laughs> สะพายกระเป๋าคือคือได้เพิ่นโอ้ยอีห่ามึงเอ้ยมีลูกอยู่มึงก็เล่นไพ่นำหมู่ตูนะกูไปหามึงบ่ได้ดอกมาบ้านอันกูไปหามึงบ่ได้อีห่าสูก็มาบ้านกูพี่เปียงกูยังมีลูกมีเต้าใช่ไหมมันสิเล่นเนาะซุมมีลูกพี่น้อง เออซุมมีลูกมันก็สินั่งนั่ง เพิ่นก็เอียงเอิ่มมาเด้ อือ อือ โอ้ย ท้องกูก็ใหญ่แค่มันกูนานออก เออยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ตีไพ่ดัมมี่ <laughs> วะ วะเอาอย่าฟ้าวละล่ะแม่บ่ได้บัดกินข้าวเออมึงไป วะ เออตีอยู่โอ้ยผัวสิโทรมายามใด อันคนมีลูกเล่นไพ่ดัมมี่ปรากฏว่าผัวฮักผัวหลงพี่น้องผัวฮักฮักผัวหลงหลง อย่าไปเลียน แบบเด้อล่ะ <laughs> ผัวรักผัวหลงไปเล่นไพ่ดัมมี่บ่แม่นเด้แม่ยายนี้บ่ได้บอกให้พวกเธอไปเล่นไพ่ดัมมี่เด้ <laughs> โอ๊ยเอาน้ำใส่ก่อน อ่อมไก่ข่อยใส่วุ้นเส้นมันสิเป็นอ่อมหยังเนาะบัดทีนี้ หีเอ้ยอย่าออกเด้อหีเอ้ย เอาฟืนใส่ก่อน อันคอลลาเจนสองกล่องมันราคาแปดร้อยบาทเด้อแม่เด้อราคาแปดร้อยบาทบ่ขายสิขายเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถ้าเก็บปลายทางก็สี่ร้อยบาทกินได้ยี่สิบมื้ออีแม่เฮาห้าสิบหกสิบเท่าแม่ยายนีเนี่ยเจ็ดสิบกว่าปีหกสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบคุณแม่หลังคลอดก็กินได้ค่ะตัวนี้คอลลาเจนสรรพคุณคอลลาเจนดีซื้อทานไปคอลลาเจนคนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่แม่นเฮ็ดไร่นาดอกเฮ็ดงานอยู่ไสยกของหนักเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่บ้านซื่อๆก็กินได้คอลลาเจนเอามันขึ้นไปหาฟืนแง่ก่อนแง่ของลำให้ฟังจากข่าวเนี่ยแม่ยายนี้ลำลำเพลงอีหยังฉันก็ลืมเด้อค่ะ <laughs> กันเทศโศกบ่เอากันเทศโศกของลุงเสลิมพลมาละคำเนาะเอากันเทศโศกเสียงพระเทศดังมาผ่านเครื่องขยายคนแห่แหนมากมายในงานบุญประจำปีกินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทฟังเทศมัดสีบ่เห็นเงาคนดีอ้ายนี้มันซึมเศร้ามองไปทางไหนเห็นแต่สาวบ่าวบ้านอื่นพากันม่วนคือคืนคือชื่นบานแท้นอเขาอยู่บนศาลาเอาแอบนั่งบังต้นเสาคิดฮอดแต่หน้าเจ้าคิดฮอดคำเว้าจนน้ำตาไหลเอาพอคำคำบ้านๆเอาเด็กไปน้องซนนะบท <laughs>
Vad lagar du för mat? Jenny?
เอาพอคำคำเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิตัดข่อยร้องเพลงในเฟซบุ๊กสิออกลูกแล้ว
Vad lagar du för mat? Mm. Impossible. You have to have romantic to get pregnant. That's impossible.
เอิ้นหนูนามาดูเอิ้นหนูนามาหนูนาหนูนา หนูหนูนาคอหนูนาทูซี
Bella! Kolla!
Kom! Kom hit!
โอ้ยเนาะลูกผู้ขา มันคือบ่ฮ้อนนะฮ้อนแต่ปะปะ
Horn.
ฮ้อ นบ่
Något horn.
ฮ้อน ฮ้อนเออแป๊บนึงแป๊บนึง
Kul till dig.
โอ้ย
Kolla mamma. Hon lägger på ma- mage. Jag börjar med maten då.
ขี่ข่อยสิแตก <coughs> ก็กินกาแฟกูกู ขอโทษนะขอโทษดิ สิออกลูก ขี่สิแตก ปวดท้าย กู ขอโทษไปเลี้ยวคลิปนี้เอาคลิปหน้า นี่ จะแซ่บเนาะ
Så.
อืม กินข้าวกับยังมื้อนี้
Jenny, I go Sweden in two weeks. You wanna go with me? You stay here.
I said I want to stay.
Okay, bye bye.
เออ
I go Nana Plaza one week before.
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาวันนี้ใส่ก่อน ร้อนแป๊บนึง
Put it. Wait a little bit.
จะใช่ จะห่อนก่อนนะคือเต้าไปใส่
Kan du se?
อันนี้ก็วุ้นเส้นวุ้นเส้น
Monsen, ja Monsen.
ปูกับยา แม่ยาก็สำบายพ่อปูกับไทยแน่อยู่
Ja.
พ่อปู่ก็โอเคอยู่แต่แม่ยาก็สำบาย อันอันนี้บ่ได้คิดตัวบ่แม่นดราม่าด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ไปรอบนี้ก็ ถ้าแม่น จังใดก็สิ ได้อยู่สวีเดนคือบ่ได้อยู่จังใดบุข้อยก็บ่รู้นำ ใส่วุ้นเส้น เดือดปุ๊บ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 แล้ว ใส่หมดนี่ละ อือ ผักปัง ใบกะเพราพี่น้องผักปังใบกะเพราเบิ่งผักปัง อัวอัวล้ำยังไงเฮาแหม ใบกะเพรา โอ้ย ยอดผักปังใบกะเพรายอดผักผักตำนินผักตำนินอยู่หัวอยู่สวนนี่แหละมาดู ใบกะเพราหลายๆลองเฮ็ดแนวกินใส่ใบกะเพราสดๆลองเบิ่งเด้อมันมันมันแซ่บเด้มันสิมันหอมอำลำดี เรียก โอ้ มื้อนี้ใส่สูตรส้มตำ อุ้ย ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุบจุบจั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 บ มาเบิ่งในนี้อย่าเครียดเด้อ เดี๋ยวหีมันสิลงหัว <laughs> ไว้พวกเฮามันเฒ่าแล้วเฮาห้ามเครียด <laughs> เฮาต้องไปสาว สาวจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ด้วยรักและเคารพทุกๆท่าน สวัสดีจ้า ฮ้อนโอลัวโอลัวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ อืม ดู ว้าว โอ้แซ่บ